คนมาหอดตลาดก็พากันมาซื้อผักเมห็ดแกงเมล็ดอังกินเมล็ดเอ้ยมาับสวัสดีมาหอดแล้วก็ดาห,กหาก,ก็หอดมาหอดแล้วเกิพากันลงมาซื้อ,อเมล็ดซื้อแนวเมเห็ดกินเมล็ด <c oughs> เพื่อังาชอิ้ช่ัห้าพันถึงมนี่นะไม่ก็ได้ลงมาเสียงกับสิบรดังไหมฮะาะาาไมยถาพันน,พน,นี่ อามืออ่าว่ามึงมึงดื้อปะพวคือเฟืองลายเพิองลายแล้วเอล่าก็ย่าอ้าอันที่มันจะเป็นนะง่ามเลยเนาะอันนี้จะเนนอะไรมันหนึ่งห้าพันกีบพี่ ห้าพันกีบป,ประมาณประมาณหกเจ็ด uh, บาทไทยเจ็ดบาทไทยอ,อ่ได้ดเลยน่แหลออะไ,ได้พักแตงง่แล้วก็สตงแง่งหน้าอันนี้พักนางเอ้ยพ,พักี่เพลินพักคนไทยเอิ้นแมงลักเนาะ,ะพักแมงลัก <laughs> เอาไปตลาดก่อนนะฮะแล้วก็ซื้อของซื้อของมาให้กินมาแรง

Uhm. นี่นะะ้านเหมนก็ื่บ้านน้อนะมเอนีเนีสกสินนสปห้น้่าด้วยใช่หนะดีนีนเดีนะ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 ดีาะนะดีนนนดนนีีัก ถุงถุงเทเลอรนี่เพิ่มนตื่มเพิ่มทุกคนถุ่ซื้อสองแถมหนึ่งถุงเทเลอร์ถุงห้าโอ้ถุงห้าพันทุกคนซื้อสองแถมหนึ่งถุงคุ้มซื้อไปเลยปะ ซื้อขนมเลยซื้อขนมให้เด็กน้อยมานี่ยอะซื้อใช่มึ้ยมึ้ยทุกคนกว่าสีมาหอดหอดบ้านกับไอแหละอยู่อ้าวปีโป้นวะเด็กน้อยเขามากิน ถุงนึงลก็อย่างนง้นอาออ๋อนี้นี่นี่เปี๊ยโปอันอันนี้ผู้ใหญ่ซช้อหอเล็กน้อยคุณใหญ่กินได้หมดเลยซื้อขนมขนมมัร้านมนอน้องบอได้ซื้อมาแต่ฝังไทยไอเลยมาซื้ออยูเล่วซื้อ มาพูดได้เยวะถือถือของง่ายก็เลยูปซื้อมาต่ไทยอันนี้ขมนมอ่าววบัวอานะอ่าเบอร์นี่อ่ะอ๋อนี่นะมาจ่ายจี เอาวฉันให้แล้วไงฉันให้เฟอมาซื้อของเมดเราจะจะเอาใหม่เด้แสนสิบแปดช่อสิบแปดชองได้แล้วทุกคนมันนะยันตอนแรกว่าสีซื้อมาแต่ไทยแต่ว่ามาคนเดียวถือของเนี้ยก็เลยมาซื้อแล้วก็มีเดอมาทุเล่นฮะทุกคนมาทุเล่นแต่ว่าน้องมาซื้อมาละ ซื้อให้แม่แม่จำเยอะพัทลีนโลเทเลนนี่นะโลละแสนสองสองร้อาทา่อนร้อยายร้อยร้อยาจ็ดร้อยแปดชิพร้อยแ,แ,แ,แปาบาทน่าจะนะแมนป่ะมีแม่แล้วเอามาเมน่อานกั้อ,อหรือจะถือค่ะ ได้ได้อยังไงล่ะยังมีข้อหอมหอมอีแม่ซ่างยังไงฝึกเสริมแล้วก็ไปตู้แล้วก็ไปซื้อแม่ซีนหน้าอ่าแล้วก็ข้าวปุ้นแต่ว่าข้าวปุ้นเบิร์ตนะข้าวปุ้นขาดตลาดอ่าต้องได้ไปหายูเฮิร์นหรือว่ายูหานบอลเพิรนบอลเพิรนเฮดบอลเพิร์นพารีสกมาไปเบิรงไปเบิรงนยูหานเพิ่นเนาะ นั่นอยู่บ้านน้องเดินนั่นนี่ไปซื้ออยู่บ้านน้องเดินอยู่ตลาดมืดขายดีดีกระปูนหานี่นะมันแซ่บแบบโคตรโคตรเจอได้ปะฉันสิครับจับกล้องให้ด้วยไปซื้อขับรถในขับรถในหกหกเดินหกเดินนะหกเดินเต็มเต็มได้เพื่อนสิครับรถ ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ดาวขับมาเล่นซ้ายได้ละขับอยู่ลาบไปเล่นขวาเบิ้งน้องดาวขับรถ อย่าลืมมันอย่าลืมบมองเนวนเดอเองเนวนทุะเมืองทุกคนบมองเวนเมืองอัศวินออเฮา,ามันขึ้นได้หน้ เราได้หลายเลยคะ่ะเตรแม่เป็นากพังมากเนาแม่มันากพังมาเพือ่อีปะปุนมาแรงชีกับป,ปุ่นแต่ว่าแต่สีได้กระปุ่นแล้วก็ว่านอยู่บ้านน้องเดินก็ยานมืดมดก็ต้องได้สั <c oughs> สำเร็จลูกกระปุ่นแห้งที่คนแนกะปุดีนนมมดกดก<ส>ถือมือไว้วันนี้ตอนแรกว่าชีซื้ออยู่ไทยแต่ว่าซื้อ นี่เฮาก็มาฮอดหัน,หนต์ตามของเอ้ยเฮาวเล่นนะทุกคนนี่แค่นี้ปิดคลิปแ้่น้องดาวคุณจอนก็จะกลับกรอนนะคะทุกคนเอ้ย <c oughs> เอ้ยเอ้ยสิกลับก่อนน้องดาวยังบ่ทันแล้วยังค่ะถ่ายคลิปข้าวโอ้โหโอ้โห <c oughs> เยอะเข้าอยู่นี่เยอะเข้า <c oughs> <c oughs> เออโอเค จะรู้เยอะข้าวนเนาะอ๋อเยอะข้าวคือว่ามือซ่ะอ๋อเยอะข้าวนี่ข้าวจิ๊บค่ะเย <c oughs> อะเมากินม่ถือเหรอนะนนะในหอบในหอบสามปีที่จะกินมาทุเรียนอีกครั้งนะึงแค่ซื้อผู้เดียวนี่กล้าซื้อกินไหนี่อันมาเบิ่งดูมาทุเรียนมาทุเรียน,นมาเบิ่งดู ทุกคนน้องซื้อมาสองหน่วยมาเท่าไนดาวซื้อมาซื้อมาแต่ฝั่งนั้นหรือมาซื้ออี่หรืมาซื้อจากฝั่งพีเมื่อกี้ทุเล่นเล้าคือเก้าวุเล่นไทยคือเก้าแเท่แต่ว่ามันซื้ออยู่แล้วนี่นี่กวนถ้าจะปอกยังไงนี่โอ้ยมือสิปอกให้กินหนามมันเปตะยาน แม่คนดีเจอได้กินทุเรียนอีแม่พมัดโทรมายามันจะลืม,มทุเรียนเด้วจะลืม,มทุเรียนเยอะๆในหอบสามปีนะ่าได้กินอีกครั้งหนึ่งในหอบสามปีที่ได้กินทุเรียนทุกคน <c oughs> แต่ยุทธไทยมันแพงแพงแลยวจ <c oughs> มีกลา้าซื้อกินแล้ววันวนี้ก็หก่ากระซิบจะมืมอบ้าน, <c oughs> นก่อนนะทุกคนจะมากินนี่ค่ะจบเพลงทันทีท่าบังคิด่อไปเด้อบ๊ายบาย